คุณเจอฉันที่ร้านแต่ทำไม่เห็นใช่ไหม ทำไมถึงทำแบบนี้อ่ะ ขอให้ผมได้มีโอกาสเป็นเพื่อนคุณนะครับ
ไว้เราค่อยเจอกันดีไหมครับ เดี๋ยวผมจะนัดสถานที่เอง
location ก็อยู่แถวนี้นี่ ทำไมถึงน่ากลัวแบบนี้ล่ะ
ผมกลัวว่าคุณจะรังเกียจผม
หืม สวัสดีครับ อุ๊ย หล่อนะเนี่ย สเปคเลยอะ อืม สวัสดีค่ะ คุณอายน่ารักมากเลย ทำให้ผมอยากรู้จักมากขึ้น บ้า แล้วรู้จักฉันได้ยังไง หืม ผมรู้จักคุณฝ่ายเดียวมานานแล้ว ติดตามคุณมาตลอด งั้นเหรอคะ ขอให้ผมได้มีโอกาสเป็นเพื่อนคุณนะครับ ค่ะ งั้นวันนี้ผมไม่รบกวนคุณแล้ว ค่ะ แปลกจัง จะทักก็ทัก จะไปก็ไป
ทักครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ ทำอะไรอยู่เหรอ
กำลังจะอาบน้ำค่ะ ทำไมวันนี้ทักมาดึกจังเลย
พอดีเพิ่งเลิกงานนะครับ เพิ่งว่าง
อ๋อ เหรอคะ
คุณอายพักผ่อนเถอะครับ ดึกแล้ว นอนก็อย่าลืมห่มผ้านะครับ
ขอบคุณค่ะ คุณก็เช่นกันนะคะ หายอีกแล้ว แก
ไอตา เป็นไงบ้างหนุ่มนิรนามของแกเนี่ยฮะ
แก จะบอกว่าวันเนี้ยครบรอบสามเดือนแล้วนะที่คุยกันนะแก
ว้ายแล้วแกเจอกันยัง
เออ ยังเลยอะแก
แล้ววิดีโอคอลล่ะ
วิดีโอคอลเหรอ ยังเหมือนกันเลยอะแก
ตายแล้วอายตา คุยกับผู้อะมาตั้งหลายเดือนแล้วอะยังไม่เคยเจอกันแถมพ่อแม่พี่น้องบ้านอยู่ไหนเนี่ยแกรู้ป่ะเนี่ยฮะ
โอ้ยแก แกก็ใจเย็นสิ เพิ่งคุยกันได้แค่สามเดือนเอง งั้นเดี๋ยววันเนี้ยจะลองวิดีโอคอลดูก็ได้ ขอบใจแกมากเลยนะ
เออเออเออดีดีดีเลิศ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 
อืมขอบคุณแกมากเลยนะ
เออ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 โอเคโอเคจ้าบายบาย
บ๊ายบาย จริงด้วย คุยกันมาตั้งสามเดือนแล้ว ยังไม่เคยเจอ วิดีโอคอลก็ยังไม่เคย ไม่รับก็ไม่ต้องรับ ห้าทุ่มแล้วเหรอเนี่ย นอนดีกว่า
ผมขอโทษนะครับ ที่ไม่ได้รับสาย พอดีว่าติดงาน งานยุ่งมากเลย แต่ว่าผมคิดถึงคุณตลอดเวลานะครับ
เราคุยแชทกันมาตั้งสามเดือนแล้ว ฉันยังไม่เคยได้ยินเสียงคุณเลย หน้าคุณอะฉันไม่เคยได้เจอเลย
ไว้เราค่อยเจอกันดีไหมครับ
ดีค่ะ ฉันอยากเจอคุณ
ผมกลัวว่าคุณจะรังเกียจผม ถ้าเราได้เจอกัน
ฉันจะรังเกียจคุณทำไมคะ ถ้าเราคบกันไม่ได้อะเราก็ยังเป็นเพื่อนกันได้
แต่ผมไม่อยากเป็นเพื่อน ผมชอบคุณอายนะครับ
งั้นพรุ่งนี้เราเจอกันนะคะ ฉันจะนัดสถานที่เอง
ได้ครับ หวังว่าคุณจะไม่รังเกียจผม
ไม่หรอกค่ะ เอ้า ไม่ตอบอีกแล้ว
ผัดไทยกุ้งจานหนึ่งนะครับ
คุณคะ อยู่นี่ค่ะ
สวัสดีครับที่รัก
ไม่ต้องมาที่รักเลย วันนี้คุณเจอฉันที่ร้าน แต่ทำไม่เห็นใช่ไหม ทำไมถึงทำแบบนี้อ่ะ หรือว่าฉันไม่สวย ฮะ
ไม่เลยครับ คุณน่ะสวยที่สุดเลย แต่ว่าผมสายตาสั้นน่ะ
อ๋อ งั้นพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่ไหมคะ
ได้ครับ เดี๋ยวผมจะนัดสถานที่เอง
ค่ะ โลเคชั่นก็อยู่แถวนี้นี่ ว่าแต่เขาไปอยู่ไหนเนี่ย ทำไมมันถึงน่ากลัวแบบนี้ล่ะ ทำไมเขาถึงนัดมาที่แบบนี้เนี่ย เฮ้ย จะใช่คุณเขาหรือเปล่านะ คุณคะ คุณ ทำไมถึงนัดฉันมาที่แบบนี้คะ มันน่ากลัว คุณ คุณคะ ฉันมาแล้วค่ะ เฮ้ยคุณนี่มันอะไรกันเนี่ย นั่นนั่นมันรูปคุณไม่ใช่หรอ ฮะ เฮ้ย นี่มันรูปฉันนี่ คุณทำอะไรของคุณเนี่ย คุณคุณแกล้งฉันเหรอคุณตอบฉันสิ
ฮัลโหลครับพี่ครับ กำลังจะแวะเข้าไป ผมอยู่ที่จุดเกิดเหตุ ถึงฟิกฝาแฝดของผม คือว่าตอน แฝดผมกำลังจะเข้าไปช่วยผู้หญิงคนนึงกำลังจะโดนฉุด แต่ปรากฏว่า ทั้งสองคนโดนฆ่าตายนะครับ ขอบคุณพี่มากนะครับ ครับเดี๋ยวผมกำลังรีบไป
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉันฉันฉันตายแล้วเหรอ ไม่จริงอะ เฮ้ย เฮ้ย ฉัน ฉันฉันตายแล้วเหรอ เฮ้ยนี่มันเรื่องบ้าอะไรเนี่ย แล้ว ใครไลน์หาฉันล่ะ
ผมเอง